สวัสดีครับ วันนี้ที่ Prodrive นะครับพามาชมกับ AUDI ตัวนี้นะครับเป็นตัว RS5 นะครับ 450 แรงม้า มาทำอะไรกันบ้างนะครับ จากภายนอกให้ชมกันก่อนเลย ก็จะมีล้อนะครับที่มันมาใส่ล่าสุด ยี่ห้อมันจริงๆ ออกเสียงว่าแอปนะครับตัวนี้เป็นแอปรุ่น GR ขนาด 21 นิ้วนะครับขนาดหน้าหลังเท่ากัน ตัวนี้ก็นอกจากทำล้อแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ได้ใส่ท่อ IPE ไปครับ เป็นท่อแบบปรับเสียงวาล์วได้ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องของ RS5 คันนี้นะครับว่าทำอะไรไปบ้าง คันนี้นะครับตัว RS5 ตัวใหม่จะเป็น V6 กรอง Eventuri นะครับเป็นกรองคาร์บอนของประเทศอังกฤษ จะมาพร้อมที่ดักลมจากตัวกระจังหน้าเข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นกล่อง DTE ครับ ปกติ DTE จะมี 3 รุ่นนะครับ รุ่น Power Control X ตัวนี้จะเป็น RS ก็คือเป็นรุ่นที่สูงกว่าสำหรับ ECU ที่รถที่มีกำลังแรงม้าเยอะนะครับ ท่อ IPE สำหรับ RS5 นะครับจะมากับเซ็นเซอร์รีโมทรุ่นใหม่ที่เป็น motion sensor แบบนี้นะครับ ก็จะมี 3 สีเราสามารถเอามือไปบังเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีเป็นแดง ฟ้าแล้วก็เขียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับว่า โหมดเงียบ ตอนนี้เป็นสีฟ้าเป็นโหมดเงียบนะครับ เสียงก็จะไม่ดังมาก เราต้องการดังเปิดเป็นสีเขียวครับ